หนึ่งตำบล หนึ่งชุมชนทุกช่วงวัย บ้านแม่พร้าวหมู่ที่ห้า ตำบลบ้านหวด อำเภองาว จังหวัดลำปาง เดิมบ้านแม่พร้าว เป็นหมู่บ้านที่มีผู้คนมาจากต่างถิ่น ส่วนใหญ่มาจากหลายจังหวัดหลายท้องที่ ซึ่งมาอาศัย ทำไร่ยาสูบ ปลูกข้าว ทำให้มีคนหลายเผ่าพันธุ์หลากหลายภาษา ทั้งคนไทยพื้นเมือง คนเผ่าขมุ มาจากจังหวัดเชียงราย ชนเผ่ามง มาจากเชียงใหม่ ซึ่งได้มาอยู่รวมกัน โดยแยกมาจากหมู่ที่สาม บ้านห้วยท่า หมู่ที่ห้า บ้านแม่พร้าว ประกอบด้วยชนพื้นเมือง และชนเผ่าสองเผ่า ได้แก่ ชนเผ่ามง และชนเผ่าขมุ บ้านแม่พร้าว มีเนื้อที่ทั้งหมด หกสิบ ตารางกิโลเมตร ห่างจากตัวอำเภองาวประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร มีประชากรจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คน ประชากรส่วนใหญ่ทำอาชีพด้านเกษตรกรรม และมีบางส่วนทำอาชีพรับจ้างทั่วไป และอาชีพค้าขาย จากการศึกษาพื้นที่บ้านแม่พร้าว โดยครูกศน.ตำบล ได้ประสานงานผู้นำหมู่บ้าน ในการจัดกิจกรรม ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภองาวร่วมกัน ได้แก่ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการทำสวนสมุนไพร และการแปรรูปสมุนไพร ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมา และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้เปิดศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนตำบลบ้านหวด บ้านเลขที่ สามสิบเก้า หมู่ที่ห้า ตำบลบ้านหวด อำเภองาว จังหวัดลำปาง โดยมีนางมี ใจมาโมะ เป็นเจ้าของบ้าน และเป็นประธานกลุ่มแปรรูปสมุนไพรบ้านแม่พร้าว สมุนไพรแปรรูปของกลุ่ม ได้แก่ กระชายดำ ขิง ว่านชักมดลูก และว่านสิบสองปันนา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภองาว ได้สนับสนุนและจัดกิจกรรม การพัฒนาผลิตภัณฑ์ การแปรรูปสมุนไพรอย่างต่อเนื่อง ซึ่งพัฒนาผลิตภัณฑ์ และจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากการแปรรูปสมุนไพร ได้อย่างมีมาตรฐานสินค้าโอท็อปสามดาว ในระดับตำบล นอกจากนี้ ชุมชนบ้านแม่พร้าว เป็นหมู่บ้านที่ได้รับการยกย่องจากหน่วยงานภาคีเครือข่าย ได้แก่ หมู่บ้านศีลห้า หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง หมู่บ้านไม่ขายเสียง ของศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลบ้านหวด หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน ศูนย์การเรียนรู้เกษตรพอเพียง โคกหนองนาสวนตาสาย ซึ่งตอนนี้เป็นแหล่งเรียนรู้การปลูกไผ่ซางหม่น ในส่วนของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านหวด มีการจัดกิจกรรมให้กับประชาชนบ้านแม่พร้าวในทุกช่วงวัย ได้แก่ การจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน จำนวนหนึ่งแห่ง เป็นร้านค้า โดยมีนางสาวชลธิดางาสว่าง เป็นผู้ดูแล มีการหมุนเวียนการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย การจัดกระบวนการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน ให้กับคนในชุมชนอย่างทั่วถึง